สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์พระประจำวันเกิดพระปางนาคปก บรรเทาทุกข์ ถอดคุณไสยศาสตร์มีวัฒนถาวรด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ เขาบอกว่าพระปางนาคปกนี้ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในพระอริยบท ประทับนั่ง ขัดสมาธิหงายพระหัตถ์ทั้งสองวางช้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้ายเหมือนปางสมาธิ แต่มีพญานาค ขดล่างเป็นวงกลมเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พัง ปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร บทสวดของ พระประจำวันเสาร์ให้ตั้งนะโม3จบแล้วตามด้วยโสมานะกะลิถาโถ10จบตามกำลังพระวันเสาร์ นะคะเราจะรู้ได้ไงว่าปีนี้สีอะไรดีสำหรับตัวเรา อย่างเช่น เกิดวันที่19สิงหา นะคะ 2566นะคะ วันจันทร์เป็นบริวาร นั่นไปถึงว่าตั้งแต่เกิดวันแรกเลยนะคะจนถึง1ปีจนถึงวันที่16สิงหา2567นั่นหมายถึงว่าปีนั้นบริวารเราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีชมพู นะคะ พออายุ3ขวบ จะกลายเป็นสีชมพู จะกลายเป็นสีเขียว ลักษณะนี้นะคะในการกำหนดวันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไรสีอะไรเหมาะกับเราสีอะไรที่ไม่เหมาะกับเราสีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดีเราควรละเว้นไว้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์อายุ16 25 34 43 52 61 70ปีนี้สีแห่งเดช เดชนั่นหมายถึงชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมียศตำแหน่ง การมีอิทธิพล ความเป็นใหญ่ ความก้าวหน้าน่าเชื่อถือ ให้ใส่สีเขียวไป จะไปคุยในเรื่องของความสำเร็จโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสมหวังความร่ำรวยความเจริญความสมบูรณ์ ให้ใส่สีม่วงไป จะไปคุยในเรื่องของหลักทรัพย์ ถิ่นฐานบ้านช่องความมั่นคงที่ดินมรดก ให้ใส่สีส้มไป จะไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ให้ใส่สีฟ้าไป สีที่ไม่ควรใส่เลยปีนี้คือสีแดง สีแดงหรือสีของวันพระอาทิตย์ นั่นหมายถึงว่าปีนี้เจ้าชะตาจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้ง มีภัยจากที่สูง หรือของร้อน ระวังสุขภาพตาขวา ผู้ใหญ่ไม่รักไม่ปราณี จะแก้ดวงชะตาด้วยอะไรดี ใส่บาตรอาหารที่มีส่วนผสมของมะพร้าวกะทิ อุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างให้ความอบอุ่น ถวายมะพร้าวมะพร้าวอ่อนห้ามเป็นมะพร้าวเผา อุปกรณ์ไฟฟ้าปล่อยปลาไหล ทุกวันอาทิตย์ไม่ทานเนื้อสัตว์ เสริมดวงชะตาด้วยไปไหว้สักการะราชการที่หนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง หรือไปไหว้ศาลหลักเมือง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่และการงาน สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆ ที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะโทรมาที่ 0990559651 นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ